มาตรการสำหรับผู้เข้าร่วมงาน OTOP City 2020 ผู้เข้าร่วมงานต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อเข้าภายในงาน โดยจะมีจุดคัดกรองอย่างเคร่งครัดทุกทางเข้าออก ผู้เข้าร่วมงานต้องมีการสแกน QR Code ทั้งก่อนเข้าและหลังออกจากงานทุกครั้ง หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่บริการตรวจวัดอุณหภูมิและตรวจเช็คร่างกาย พร้อมติดสติกเกอร์เป็นสัญลักษณ์สำหรับผู้ผ่านการคัดกรอง และมีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้างาน ก่อนเข้าสู่บริเวณงาน มีบริการพรมฆ่าเชื้อสำหรับผู้ร่วมงาน พร้อมบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือในทุกจุดรับประทานอาหาร รวมถึงมีฉากกั้นใสณบริเวณจุดรับประทานอาหาร เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มั่นใจในการช็อป ของขวัญปีใหม่ ล้ำค่าถูกใจ รวมไว้ใน OTOP City 2020